ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็มา แนะนำนะครับเป็นเตาอบ ถังอบนะครับ ขนาด สองร้อย ลิตร อบเป็ดอบไก่นะครับ อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับ เป็นระบบอบ ไร้ควัน จะใช้แก๊สก็ได้ หรือจะใช้เตาถ่านก็ได้ แต่ที่โชว์นี้ก็จะเอาแก๊สใส่ให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู รายละเอียดต่างๆที่ถังนี้นะครับ จะมีฝาปิดหนาเลยนะครับทำจากซิงค์ ทำจากซิงค์นะครับ ก็ดู รูปข้างๆนี้ได้นะครับว่าเวลา เราจะยกเนี่ยมันจะถอดเป็นชิ้นได้เลยนะครับ ก็เป็นสองชิ้นนะครับนะครับ มีชั้นล่างชั้นบนนะ นึกถึงบินโตนะครับ เหมือนปินโตนะครับ นี่ครับ ด้านใน ด้านในก็จะสำหรับไว้แขวน ที่แขวนเนี่ยเราจะให้เลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็สำหรับสำหรับแขวนเป็ดไก่ที่เป็นตัวตัวไอ้ห่วงนี้ก็เอาหัวลอดเข้าไปนะฮะ อันนี้นะครับเราแถมให้ประมาณสิบอันนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เป็นแบบตัวเป็นแบบผ่าผ่าอก เราก็จะเป็นแบบนี้ให้ลูกค้าหรือไปแขวน หมูแดงก็เป็นแบบนี้นะครับ เรามีสองแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ เตาก็จะวางไว้ตรงกลางนะครับ เตาแก๊สก็วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเตาต้องเตารุ่นนี้นะครับ บางทีรุ่นอื่นที่สีเขียวๆเนี่ยจะวางตรงกลางจะได้มันจะไม่ได้ center แต่ถ้าเกิดของ สีทองเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยท่อนะท่อตรงเนี้ย ท่อตรงนี้มันเป็นข้อต่อเนี่ยสังเกตไหมครับ ท่อเขามีข้อต่ออย่างเงี้ยอย่างสำหรับท่อเนี้ยมันจะ ยาวกว่าเตา เค บี ห้า ทั่วๆไปนะครับ มันก็จะออกมาพ้น ออกมาพ้น มาพ้นถัง นะ แต่ถ้าเกิดบางยี่ห้อเป็นสีเขียวๆเนี่ย ถ้าเกิดเราวางกึ่งกลางแบบนี้ไอตัวปรับอากาศเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในถังเลย ซึ่งอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้แก๊สก็ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ สั่งที่ร้านเราก็ได้เป็นแบบนี้เลย ต้องของยี่ห้อเงินทองไหลมาเทมาสีทองเนี่ยนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ นี่ครับเวลาจะใช้แก๊สก็เป็นแบบนี้ นะครับ ใช้หัวเร่ง ถ้าเราก็จะมีแผ่นตัวนี้นะครับเรียก แผ่นบัง บังน้ำมันนะครับ ก็จะไปวางไว้ตรงกลาง นะ วางไว้ตรงกลางไว้บังน้ำมัน ไว้บังน้ำมันนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะคุณลูกค้าสนใจก็โทรสั่งเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ทำจากซิงค์เลยนะครับแล้วก็ฝาปิดก็เวลาปิดก็ปิดง่ายนะครับก็สั่งซื้อทางด้านเราเนี่ยเราจะมีจัดส่งให้ในฮะปิดแบบนี้นะครับเวลาอบ ก็ปิดแบบนี้นะ ก็เปิดออกมาก็สามารถเสียบฝาได้ครับ นี่ครับ ฝาเนี่ยเวลายกขึ้นมาปุ๊บเราก็เสียบได้ นะเสียบฝา นะเราสามารถเสียบฝาแบบนี้ได้เลยนะเสียบฝาแบบนี้ได้เลย นะครับเสียบฝาได้เลยแต่ข้อควรระวังในการใช้แก๊สนะครับ ถ้าใช้แก๊สนะครับถ้าใช้ถ่านไม่มีปัญหาถ้าใช้แก๊สเนี่ยถ้าเกิดไฟดับในในเตาเนี่ย แนะนำให้คุณลูกค้าเปิดฝาออกเปิดอะไรเปิดฝาออกแล้วปิดถังก่อน ปิดแก๊สก่อนนะครับ ไล่ให้แก๊สออกหมดก่อนแล้วค่อยจุดใหม่นะอย่าจุดเลยนะครับเพราะว่าแก๊สจะสะสมในนี้แล้วฝาก็ปิดอยู่มันจะทำให้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นการใช้แก๊สก็ข้อควรระวังก็มีตรงนี้นะครับว่าเวลา แก๊สดับในถังเนี่ยให้เปิดฝาออกก่อนและไล่แก๊สให้หมดก่อนนะครับค่อยจุดใหม่อย่าจุดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเคยครับพอจุดแล้วมันปุ๊บใส่นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ